สวัสดีค่ะวันนี้นะอยู่ผม Chot TV วันนี้นะครับคือไม่รู้พ่อกับแม่ทำอะไรนะอยู่หลังบ้านเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพ่อแม่กำลังทำอะไร เสียงดังป้องเป้งป้องเป้งทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
ผัดกะเพราฮะ
สวัสดีครับ สวัสดี
ผัดกะเพราครับ
กะเพราครับ
เด็ดกะเพราทุกอย่าง
ตอนนี้มีเป็นไข่ดาวนะคะ ที่น่ากินมากๆเลย
กินด้วยวันไหมครับ
กำลังเด็ดใบกะเพราอยู่นะคะ
กะเพราจากสวน
จากสวนของพวกเราเองเลยนะคะ
ปลอดสารพิษ
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
อืม
มันอาจจะมีรูเห็นไหม เนี่ยมันจะมีรู เพราะว่าเราไม่ใช้พิษใช่ไหมครับ
เอาไว้ทอดทำอะไร
พ่อทำอะไรอ่ะ พ่อกำลังตำพริกอยู่อะแล้วก็ไข่ดาวก็กำลังบอกว่า ปรึบปรับปรึบปรับเลยนะฮะ
มาเร็วๆสิไม่บอกอะไรเวลาถ่ายคลิปมา
กำลัง ตรงนี้นะ อันนี้แหละ มาดูฮะพ่อกำลังทำไข่ดาวอุ้ยอุ้ยน้ำมันกระเด็น
อย่าหมุนเร็วโทรศัพท์อ่ะ
แล้วหลบหน่อยสิครับ
เดี๋ยวหยิบจานนี้ครับ
เอาหยิบไปเลยไปให้พ่อครับเดี๋ยวไข่ไหม้ครับ เอาเร็วสิ
เรียนให้เรียบร้อยก่อน
ไป
น่าจะปล่อยให้หยิบเอง พอไหมเนี่ยกะเพรา
ว้าว สวยงามตามท้องเรื่อง ใช่ไหม ว้าวอุ้ยระเบิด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 ลงครับระเบิดลง อันนี้ต้องอยู่ไกลนิดนึงนะระเบิดลง เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ไหนเนื้อหมู
นู่นแช่น้ำอยู่
เอามาดูเนื้อหมูที่แช่น้ำอยู่ เนี่ยเนื้อหมู
เพิ่งกลับมามันอยู่ในฟิตอยู่ไง
อยู่ในช่องฟรีซก็เลยต้องบอกอุ้ยตอนนี้เริ่มนิ่มแล้วนะ อันนี้ก็จะมีเป็นแบบว่า หมู อันนี้ก็เป็นหมูเหมือนกัน อุ้ยน้ำมันน้ำมันน้ำมัน กระเด็นครับกระเด็นนะครับคุณสอน
ฟอง
ฟอง คนไทยกินด้วยไข่ทอดฟอง
นะ ไข่กี่กี่คนเนี่ยกี่ฟอง
ไม่รู้ลูกกินไหม
เรามาเก้าอี้เบยืนให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ดูฮะพ่อนี่กำลังมุ่งมั่นกับการทำไข่ดาวนะ
ไหมกี่ฟองเหรอ เดี๋ยวผมเหรอ ก็จะมีมะเขือ ใส่พริกนี่ไหม หรือว่าใส่มะเขือ
อีกฟองหนึ่งฮะ
ว่าจะทำผัดกะเพราใส่สตอแต่ดูแล้วมันคงไม่เข้ากัน
ไม่น่าดีนะครับผัดกะเพราใส่สตอ สตอ
สตรอเบอรี่
ฮะ
ไม่ใช่สตอใต้สตอเคียว
อันนี้พ่อก็ โอ้ร้อนอยู่แรงเริ่มบดแรง ดูหน้าพ่อสิ หน้าพ่อนี่มุ่งมั่นมาก น่ากินน่ากินน่ากิน ทุกอย่างของนี้น่ากินหมดเลยดูสิ เดี๋ยวตอนทำผัดกะเพราแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันเนาะ นี่นะคะตอนนี้ฮะกะเพรากำลังพร้อมใช่ไหมครับ
เตรียมปิดจมูก
เพราะมันจะฉุนมากๆเลย ไม่ใช่ว่าในคลิปเนี่ยเดี๋ยวสักพักมันจะมีรังอาคิวมาแล้วจังหวะนี้ครับพริกลงไปแล้ว พริกลงไปแล้ว ดูแม่
หืม ขนาดปิดผ้าเนี่ย สังเกตกลิ่นไอ ปิดหน่อย
หืม
เอาปิดไว้
ไม่เอา
ไม่เห็นพ่อเลย
อ้า อ้า หมูไปแล้วสองชิ้น
โอ้ย
หมูไปแล้วสองชิ้นดูหน้าคนทำอะคนทำที่ชอบกินกะเพรานะเขาเลยไม่รู้สึกอะไร มีวันหนึ่งนะตอนนั้นพ่อสั่งผัดกะเพรามาฉุนกันทั้งโต๊ะเลยอะพ่อผมไม่ฉุกไม่รู้สึกอะไรเลย
ดีๆดิมันไม่เห็นหน้า เออดีๆ ไอจะจะอ้วกเลยแหละ พ่อทำกะเพราต้องการให้แม่ไอ I love you โอ๊ยแสบตา เป็นไงฟังแต่เสียง แอดมินค่ะ
อนาคตเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมให้แบบว่าในทีวีอย่างเงี้ยมันมีกลิ่นออกมาแล้วท่านผู้ชมนะนั่งนั่งดูอยู่เดี๋ยวคุณจะออกจาก YouTube ผมเลย มันฉุนมากแต่ใครที่ชอบกินกะเพรานี่รู้สึกแบบโอ้หอม เห็นไหมขนาดพ่อยังจามเลย
น้ำมันหอยไปไหนอะ
โอ้ ยแสบตา
หาหาน้ำมันหอยนะ
เอามันหอยไม่รู้อะ ฉุนกันไปแล้ว เฮ้ย อาจิ้วไม่
หาน้ำมันหอยหน่อย
เอา หาเองครับคุณคุณชอบกินกะเพราอ้าจิ้ว
กิน กินตื้อๆเลย
น้ำมันหอยไปไหนอะแม่เนี่ย
มันหน่อยก็นั่นไง กระป๋องไอ้นั่นครอบอยู่อะ
แม่ขอหน่อยขอผ้าหน่อย
นั่นแหละ
เป็นไงล่ะ
โอ้โหทำไมฉุนขนาดนี้วะ ใช่ โอ้ย
เฮ้ย
หายไอเลยโชด ยางแพง
เฮ้ย น้ำตาไหลเลย โอ้ย จมูกแดงไปอ่ะโทษอ่ะ
อ้าที่นี่เกือบไปของกว่านี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่แล้วไม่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 อยู่แล้ว ตอนนี้ออกมาอยู่ข้างนอกข้างในฉุนมาก ใช่ไหมครับคุณยาย ฉุนไหมครับข้างใน
ฉุน เอ้ย
ถ้าใครไม่เชื่อว่าจมูกผมแดงนะก็ อย่างเงี้ย ฉุนจริงๆนะคือฉุนมากเผื่อเขาจะใส่ใบกะเพราแล้วนะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราก็โอเค ใส่ใบกะเพรายัง
อย่างเบาหน่อยแล้ว ไปแล้ว เอาเอาเอามองไม่เห็นแล้วเอาเอา มองไม่เห็นแล้ว
โอ้ย
เออ ไปใกล้เขาอะไรก็ใกล้
น้ำมูกไหลเลย
เสียง หน้ามา อ่ะจานไม่มีอีก
คุณแม่เลือกจานนะ
อันนี้ก็
จานที่ใหญ่มากๆเลย ถ้าเทียบกับ
ใจจานใหญ่มากๆเลยครับพอใส่มาเหลือก้นจานอยู่หน่อยเดียว หยิบผิดไซส์
เทียบกับมือผมสิ มือผมนี่เท่ากับจานอ่ะ ดูสิเห็นไหมก็
มือเท่ากับจานหน้าเท่ากับกระมัง
เดี๋ยวคอยดูนะเขากำลังจะใส่แล้ว ใส่เลย สวรรค์ของคนรักกะเพราอะอันนี้ แต่ผมไม่รักเลย ไปดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูความฟินเฟอร์ของแต่ละคนกันนะครับ
นี่ไง
นี่ไงคุณตา
บริษัท twenty four
นี่ฮะก็ ไข่ดาวสี่ใบ แล้วก็มีเออสี่ฟอง
เขาเรียกฟอง นี่ไงแว่นตาหา
ไข่ไข่สี่ฟองนะสี่ฟอง
นี่อยู่นี่
ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ